มาลองดูทีครับ กัด กัด อยู่ อย่าหลุดนะ เออไม่หลุดไม่หลุด ได้แล้วครับนะ ฮะ เป็นปลาช่อนแว้น โอ้โหมืดตื้อ นี่ครับปลาช่อนเช้านี้ ครับปลาช่อนไซส์แว้นครับ กัดเป็น กบยางแก้คันจิ๋วนะครับรุ่นเด็กตกปลาครับ น้ำลงปลาตัวเล็กๆมันชอบมาออหน้าท่อครับ เราก็ต้องใช้เหยื่อเล็กๆหน่อยครับ เพื่อที่จะให้มันกัดแล้วมันเข้าปากมันง่ายขึ้นครับ ยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับกับกบยางแก้คัน กัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ